หน้าอกแบนมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านข้างเวลาใส่เสื้อผ้าค่ะ ก็คือไม่สวยเลย
หนูอยากจะใส่เกาะอกขึ้นมา แต่มันไม่เกาะอกมันไปเกาะเอว
เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีเลยทุกคน
มันก็เลยอยากทำ
อยากได้ feel แบบธรรมชาติ
ไม่กลมไม่เป็นบล็อก
Motiva Joy นั่นเองค่ะ
เพราะรุ่นเนี้ยก็คือจะมีความธรรมชาติที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัมผัสหรือว่าเป็นเรื่องทรง
คือถ้าเรานั่งมันก็จะเป็นหยดน้ำพอเรานอนปุ๊บมันก็จะเป็นทรงกลมอะไรอย่างนี้มันจะธรรมชาติที่สุด
นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้คือ Motiva Joy นะคะ เดี๋ยวชมจะบิดให้ดู นี่ ยังไง อีกนิดก็คือนุ่มกว่านมชมจริงๆอีกนะคะ
หลังจากที่วัดเลือกซิลิโคนด้วยกันเนี่ยครับดูความคาดหวังที่อยากได้กับ body ของน้องนะครับจะใส่เทคนิคเป็น Dual Plane 1นะครับแผลใต้ราวนมเพื่อให้สร้างตัวเนินนมด้านบนและด้านล่างให้เป็นธรรมชาติที่สุด
ปัจจุบันอุปกรณ์ที่ใช้นี้ก็คือเป็นลักษณะของกรวย จะทำให้ช่วยใส่ซิลิโคนได้ดีนะครับ แผลเนี่ยก็จะทำให้หมอเปิดแผลได้เล็กกว่าปกตินะครับ ป้องกันซิลิโคนไม่ให้เจออากาศหรือสิ่งแปลกปลอมก่อนที่จะใส่ จะทำให้โอกาสติดเชื้อก็จะลดลงนะครับ แล้วก็โอกาสผิดรูปหลังทำไปหลาย ๆ ปีเนี่ยก็จะลดลง